ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมชิม่อนนะฮะ แล้วก็ วันนี้มาเข้าสู่ช่วงเออ เราอยู่ในคลิปรีวิวนะฮะ สิ่งที่จะรีวิวก็ ก็วันนี้จะมารีวิว แว่นตา <laughs> แว่นตาอะไร แว่นตาเรืองแสงแบบ คุณเคยเห็นมีอยู่เนี่ย คือใครที่อยู่ในวงการอนิเมะต้องเคยเห็น ต้องเคยเห็นมีมนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ก็คือมีแว่นตาเรืองแสงแบบของโคนันอะไรเงี้ยที่แบบ เคยเห็นใช่ไหมแบบอยู่ดีแว่นเอ้ยคูมา อะไรเนี่ยจะเล่นปลาทูใช่ไหมไปนู่นไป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 เล่นตรงนู้น เออ ก็สำหรับคนที่ เคย เอาจะเริ่มยังไงดี ก็ก็เวลาที่ตัวละครมันแบบนึกอะไรออกหรือว่า เออโอ้ยคูมาแป๊บ คือเวลาปกติก็เล่นด้วยนะ แต่ทำไมตอนมาถ่ายคลิปอยากเล่นด้วยอะไม่เข้าใจมันนี่ดิ ก็แบบเวลาตัวละครในอนิเมะมันคิดอะไรออกมันก็จะดันแว่นขึ้นเลยว่าแว่นเรืองแสงอะนึกออกไหมแบบแบบเนี้ย ซึ่ง มันก็มีเป็นมีมแบบที่เขาอยากเขาผลิตแว่นขึ้นมาทำให้ มันเรืองแสงอารมณ์วันนั้นอะแบบ ใส่แล้วแบบเรืองแสงมันก็มันก็เท่นะแต่มันไม่มีประโยชน์เลย <laughs> อ้อ เจ็บอะใครที่อยากรู้มันเป็นไงก็เป็นอย่างนี้เลยฮะคือว่าไอ้แว่นเนี้ยที่ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวครูมาขอเวลาสิบห้านาทีในการทำคลิปได้ไหม แล้วเดี๋ยวไปเล่นด้วยนะขอสิบห้านาที ก็เห็นตูดกันมานะฮะ ครูมาสิบห้านาทีอ๋ออ๋อสิบห้านาทีสิบห้านาที สิบห้านาทีขอเวลาสิบห้านาที โอเคกับไอ้มีแว่นเรืองแสงเนี่ยจนมีคนประดิษฐ์เป็นแว่นตานี้ขึ้นมาเก็ตนะแบบมีแบบ อ่าอารมณ์มานั้นอะซึ่งแว่นนี่ถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมไม่คือใส่แล้วมันมองไม่เห็นน่ะ คุมะ คุมะคณะสิบห้านาที แบบใครเห็นแว่นแว่นเรืองแสงเงี้ยคือ คือเราใส่ไปเนี่ย เรามองไม่เห็นเลยนะ เพราะว่ามันทึบมากเลยเห็นไหม โอเค แล้วแว่นเนี่ยมันโอ้ยคุมะหยุด stop stop cat now stop <laughs> โอเค คือไอ้แว่นเรืองแสงเนี่ยหลักการทำงานคือเราสามารถเปิดไฟมันได้ แล้วมันก็จะเรืองแสงเป็น meme อย่างงี้ get ไหมอ่าโคตรเท่ถามว่ามีประโยชน์ไหม ไม่ โอ๊ยไม่แล้ว <laughs> เฮ้ยคุมา ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว นายนะไปอยู่ในหม้อทอดไร้น้ำมันของฉันไหม คาโคนี่ โอ้ย อะไร ก็สำหรับใครย้ายอยากรู้เนี่ยไอ้แว่นเนี่ยผมซื้อมาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ โอเคสำหรับใครอยากรู้ว่ามันเป็นสวิตช์เปิดปิด คือมันเป็นแบบทัชสกรีนตรงเนี้ยตรงกลางเห็นปะ คือเวลาดันแว่นขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเปิดได้อย่างงี้ อ่าโคตรเท่ คือมันไม่มีประโยชน์เลยเว้ยคือมันมองไม่เห็นเลยมันทึบอะ get ไหมมันทึบมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะมาหาประโยชน์ของแว่นนี้กัน เออสำหรับใครที่อยากรู้ว่าชำแหละแว่นออกมาแล้วเป็นยังไงฮะ เป็นงี้ฮะ ถามว่า เอ้ย พี่มีสองอันเหรอ ใช่ พี่มีสองอัน ทำไมถึงมีสองอัน คืออันแรกกูทำพังไปเออ ผมขอเตือนก่อนนะ คือมันเบาบางมากเลย ทุกคนเห็นไหมมันจะมีแบตอยู่ข้างๆ แบตอันแค่เนี้ย คือแบตหมดประมาณ เปิดทิ้งไว้สัก อืม ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วมั้ง แล้วก็จะมีเป็นอันเนี้ย เป็น อันเนี้ยเป็นเหมือนกับ พลาสติกอะใสอะแล้วก็มี ไฟ LED ดวงเล็กอยู่ตรงเนี้ยทำให้มันสว่าง ซึ่ง ไอตัวทัชสกรีนมันอยู่ตรงนี้ฮะ เอาไว้แปะ คือกดตรงกลางแว่นอะเป็นทัชสกรีน คือถามว่าทำไมผมซื้อมาสองอันมันพังง่ายมากฮะ คือ ขอย้ำว่ามันพังง่ายมาก เพราะว่าวงจรมีแค่นี้จริงๆ คือมันเบาบางมาก เบาบางมาก คือกูทำตกทีเดียวสายแม่งขาดเลย แล้วกูก็เลยแง่ออกมา เฮ้ยทำไมมันพังแล้ววะ <laughs> ก็สรุปคือสายขาดนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเก็บรักษาเอาให้ดีนะ เพราะมันอันพลาสติกมันก็ไม่ได้ดีมาก มันอันละแค่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเองอะ เก็ตบ่ โอเค ก่อนอื่นเนี่ย เรามาหาประโยชน์ของไอ้แว่นนี่กันนะ คือไอ้แว่นเนี่ยมัน เอ้ยผมลืมเลย อ่า มันมีรูชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าชาร์จแล้วจะมีไฟแดงๆขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมชาร์จให้ดูเนาะ ก็เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็ถามว่าแว่นนี่มันมีประโยชน์ยังไงอ่ะผมบอกเลยว่าแว่นเนี่ยมันดีมากเลยสำหรับการกันแสงอาทิตย์ เพราะว่ามันกันแสงได้ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน คือไม่ว่าคุณจะใส่ไปที่ไหนเนี่ยมันก็มืดตื้อๆไปหมดเลยนะ เพราะอะไรอะเหรอ เพราะมันทึบไง บอกเลยว่ากันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะทุกคน กันแสงสีฟ้าได้ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ขนาดแว่นออฟตัสยังอายเลยผมว่ายังกันไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเพราะมันกันทุกอย่างเว้ย คือใส่ไปมึงตาบอดชัวร์คือแบบมองไม่เห็นเชี่ยเลย ถามว่ามันเป็นมันมันเอาไว้มองกลางคืนได้ไหมเพราะว่าแว่นมันเรืองแสงนี่ เออ เป็นไอเดียที่ดี เอาละทุกคน เฮามองกลางคืนได้ไหม อ่าใช่แล้วมันมองกลางคืนได้นะทุกคนแต่ผมไม่เห็นอะไรเลยเพราะแว่นมันทึบมากเลยนะทุกคน โคตรมีม เฮ้ยนึกภาพนะผมปิดคอมอย่างเงี้ยมืดๆเลยแล้วก็แบบโผล่มา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายฝันคุณ โคตรเท่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเฮ้ยแต่มันสว่างใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ยมันใช้แทนไฟฉายได้เลยเออสำหรับคุณเนี่ยเท่ คือว่าสำหรับคนที่ไม่มีไฟฉายในตอนกลางคืนเนี่ยคุณสามารถใช้แว่นตาอันเนี้ยนะในการส่องแสงสว่างในที่มืดได้นะครับซึ่งถามว่าดีไหมถามว่าดีไหมคือมันดีมากเลยแต่ว่า ทำไมมึงไม่ซื้อไฟฉาย <laughs> ทำไมมึงไม่ซื้อไฟฉายฮะ ทำไมคุณน่ะไม่ซื้อไฟฉายซื้อไฟฉายก็จบเรื่องแล้ว <laughs> กูมารีวิวอะไรเนี่ย ว้าวคุมะ ขนาดมืดขนาดนี้เจ้ายังมองเห็นข้าอย่างนั้นเลยได้เลยข้าจะตอบแทนให้เอานี่ไป โอเค โอเคก็ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมก็หนึ่งคือมันกันแสง ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันแสงสีฟ้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามองเห็นไอ้เหี้ยอะไรไหมก็ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเพราะมันทึบ โอเค คุณนึกภาพนะแว่นตานี้มันจะมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างลึกซึ้งอ่ะคือนึกภาพนะเวลาคุณเฮ้ยมันเอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะนึกภาพนะลองนึกภาพดูนะคุณนอนอยู่ในห้องอ่ะแล้วเพื่อนอ่ะ หรือว่าน้องคุณมากวนในห้องคุณก็แค่ใส่แว่นตานี้แล้วเปิดเลย วิ่งวิ่งวิ่งหนีแน่เชื่อผมเชื่อผมดิหรือไม่ก็คุณไปนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำมืดๆอ่ะแล้วอยู่ดีคุณก็เปิด ไฟเนี่ยขึ้นมาคือข้างบ้านเขาคิดว่ามีผีแน่นอน <laughs> ก็ คือจะถามว่ามันเป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะก็เลยอยากจะเติมอะไรหรือคอนเทนต์อะไรให้มันยาวกว่านี้แต่ว่าแมวป่วนนะคือรีวิวไม่ได้แล้วคุม้าป่วนมากเลยลูก อ้อก็ มันเป็นแว่นตาที่เอาง่ายๆนะเอาไว้ใส่เล่นกับมีมก็ได้นะก็ผมก็ลองถ่ายดูให้มันเหมือนมีมมากที่สุดแล้วก็คือสองภาพนี้นั่นเองนะ <laughs> ก็ใช้ได้เนี่ยก็เหมือนอยู่นะแต่ว่า ไอ้แว่นตาเนี่ย มันน่าจะสุดติ่งกระดิ่งแมวมาเลยคลิปหน้ามันอาจจะผมอาจจะเอาแว่นตานี้ออกมาใช้ในการเล่นมุกต่างๆซึ่งสำหรับ content creator อย่างผมเนี่ยถือว่าแว่นตาอันเนี้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะเพราะมันแบบ เออใช่แล้วฉันกำลังมีความคิดอะไรสักอย่างที่มันดีๆเกิดขึ้น โอเคทำไมช่องเราไม่ถึงหนึ่ง ไม่สิทำไมช่องเราไม่ถึงหนึ่งพัน sub สักทีฉันอยากรู้มากเลย โอเคก็ อ้อโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะที่ดูจนจบนะเพราะคลิปนี้มันไร้สาระสุดๆไปเลย ก็สำหรับคุณสำหรับทุกคนที่กดซับแล้วผมก็ขอบคุณมากคุณ อ่าฮะคุณคิดว่าคลิปนี้มันจบแล้วใช่ไหมมันยังไม่จบหรอกนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้พูดปิดคลิปเลย ก็สำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็ช่องเราใกล้ถึงสองร้อย sub นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะฮะ ก็มันแสบตาดีเนาะ ก็ ขอบคุณมากฮะที่ดูมาถึงตรงนี้มาให้พูดซ้ำอีกแล้ว โอเค พูดถึงไหนแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน